สวัสดีครับผม ช่างพัดครับ กรีดยางแล้วใหม่ๆเมื่อคืนนี้ฝนตกห่ำโอ้หัวเป็นหยงๆอยู่บัดนี้ กรีดยางแล้วฝนฝนตกห่ำจนตีสองจั่งได้กรีดนะครับ ก็ได้ใส่กุ้งไว้ ใส่กุ้งไว้ว่าสิเอามาปล่อยเลี้ยงอยู่ในกระชังลองเบิ่งนะครับ เบิ่ง อาหาร นั่น อาหารนั่นก็บ่ได้ซื้ออาหารปลาดุก บ่รู้ว่าจักสิเข้าบ่เข้าเอารำใส่ไว้นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับผม เดี๋ยวเบิ่ง เข้าแหน่จักตัวสองตัวก็ พอไปปล่อยเป็นเป็นแนวนะครับ อืม ได้บ่หลาย แล้วก็มีอยู่น้อยหนึ่งครับผม ก็สิไปเลี้ยงใส่ในกระชังลองเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่เข้าอยู่ มีมีพอ อยู่ครับ นะครับ หลังจากผม เหน็บผ้าแยงไว้ ก็มาลงไว้เมื่อวานบ่ได้ถ่ายฝนตก เดี๋ยวสิลองเบิ่ง ว่า ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งมันมัน มันสิแพร่ดีบ่นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆถ้ารับชมเบิ่งนะครับถ้าติดตาม เดี๋ยวไปยามอีกหลังหนึ่ง นะครับอีกหลังหนึ่ง ใส่ไว้เมื่อคืน นี่เข้ามาอีก โอ้หลังนี้ก็หลาย หลังนี้เข้ามาอยู่ครับหลายเติบอยู่ ไหนมีฮอดปู เอารำใส่ได้นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวสิไปเลี้ยงลงในกระชังเบิ่งมันมันสิแพร่หลายบ่ ยามใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าวเอาลงเลยเดี๋ยวมันสิตายก่อนนะครับ ประมาณครึ่งครึ่งแก้วนี่ในกระชังนี่จะเลี้ยงไว้จัก จักอาทิตย์สองอาทิตย์เบิ่งว่า สิมารื้อเบิ่งมันสิได้แพร่ออกมาหลายกว่าเก่าบ่นะครับผม เดี๋ยวไปลองเบิ่งเด้อครับ ผ้ายางนี่เหน็บไว้เพื่อบ่ให้เพิ่นไต่ขึ้นเดะนี่ครับบ่ให้เพิ่นไต่ออกจากแยง เดี๋ยวมาทดลองกัน ถ้าติดตามตอนต่อไปนะครับ